รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
จุดจบเธอคงจะไปไม่สวยถ้าหากเธอยังทำตัวเสียเสียดายจริงๆเสียดายที่รู้จักกัน อุตส่าห์เทใจให้เธอไม่น้อยเธอยังทำลายมันไปซะงั้นเพราะความจำลองเพราะใจเธอไม่รักดี มัวไป
เออแม่ แม่มาพอดีเลยทีอ้อยมาสิร้องแหกปากโวยวายอะไรไม่รู้มันอะ
โอ้ยอ้อยมันก็ร้องของมันอย่างนี้ตลอด มึงเลยเอาแต่แดกเหล้าให้นมลูกมันบ้าง
เอ๊ะแม่ นมไม่วันก็ให้อีอ้อยไปแล้วจะให้ฉันให้อะไรล่ะนมฉันเหี่ยวหมด
เฮ้ยอีลำยอง มึงดูบนหัวไอ้วันนี่
ดูอะไรแม่
ดูบนหัวไอ้วันมึงเห็นอะไรไหม
เห็นอะไรแม่
อีโง่มึงดูดีๆสินะบนหัวไอ้วันน่ะโอ้ยกูจะขนลุกไปหมด
ฉันไม่เห็นเห็นอะไรเลยแม่
มึงดูดีๆนะเห็นเป็นเงาๆนะสีเหลืองทองอลามนะมึงดูแล้วกูขนลุกไปหมดเห็นพระพุทธรูปบนหัวไอ้วันไหมนะ โอ้ยเจ้าประคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องกราบกูต้องกราบ
อุ้ยยายอย่านะคะยาย
อีลำยองมากราบแล้วพระมาโปรดถึงบ้านเนี่ย
อุ้ยคุณแม่อย่านะคะ
โอ้ยเจ้าประคุณ กูว่าแล้วเป็นอย่างที่หมออ่ำพูดจริงๆว่าข้าเนี่ยมีลูกมีหลานมีบุญวาสนา ใครก็ต้องมากราบไหว้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ยังไงมันเป็นยังไงคืออะไรล่ะแม่
แหมมึงคิดดูสิเขาบอกว่าไอ้วันมันเกิดมามีบุญมันเป็นเด็กคิดดีมีความกตัญญู แล้วมันนะก็ทำดีกับคนอื่นเขาไปทั่ว แม้แต่ความสุขของมันเองนะมันก็สละได้เพื่ออนาคตของมึงกับน้องมันน่ะ กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้โอ้โหดูสิกูคิดแล้วกูขนลุกจริงๆ
แม่ฉันว่าแม่ตาฝาดไป
แม่อีนี่ กูไม่ได้ตาฝาดกูเห็นจริงๆมึงดูสินะมันหัวไอ้วันน่ะ ไอ้พระพุทธรูปน่ะ พระพุทธรูปประดับดอกไม้ดอกบัวนั่นน่ะตายแล้วสีเหลืองทองอลามไปหมดท่านนี่แม่นจริงๆหมออ่ำมันแม่นมากๆแม่นอย่างนี้เลย
แม่ แล้วหมออ่ำนะเขาดูดวงได้ดูเลขได้ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่เขาเป็นหมอยาไทยกวาดคอเด็กนี้เขาเรื่องชื่อลือชามากเลยนะมึง
หมอเดาอะสิแม่
ไอ้อีลำยองนี่มึงปากเสียจริงๆกูจะบอกให้นะหมออ่ำเนี่ยเขาเป็นหมอที่ถือศีลเคร่งครัดมากเลยนะไอ้เรื่องวิชาความรู้เนี่ยมีดีแต่ไม่เคยอวดใครๆเขาหรอกนานๆจะมาทีนึงปีนึงนี่เขามา5 ถึง 10 วันได้หรือมั้ง มาแล้วก็มาช่วยคนนู้นคนนี้เขาไปทั่วเสร็จแล้วก็จะกลับ เรื่องดูดวงนี่เขาไม่ดูให้ใครหรอกเผอิญกูเนี่ย ไปหาเขา เขาก็เลยเจียดจะเอายาให้พ่อมึงเขาก็เลยเนี่ยดูให้กูเขาก็เลยให้เรียกเข้าไปดูเอ้ยเขาจะดูดวงให้
แม่ งั้นแม่พาฉันไปดูหน่อยสิล่ะ
ไม่ได้ กูบอกมึงแล้วเขาไม่ดูให้ใครง่ายๆแหมมึงก็นะ
เนี่ย เอาอีอ้อยเนี่ยไปกวาดคอเนี่ยมันร้องทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมันคงเจ็บคอมันมั่งอะ ไอ้วัน มึงอุ้มไอ้อ้อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ไปวันนี้สิแม่รีบเลย
เออไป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 
ความนี้ไม่รอใครหรอกนะแม่
โอ้ย
นี่วัน รู้หรือเปล่าล่ะว่ากรรมน่ะมันหมายถึงอะไร
กรรมคือผลของการกระทำครับ ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่วครับ
นี่เด็กคนนี้น่ะเหรอที่ฉันบอกว่าต้องให้เขาบวชน่ะ
เจ้าค่ะเด็กคนนี้แหละที่อยากให้บวชเจ้าค่ะ
หมอจะให้วันอ่ะ มันบวชเหรอหมออ่ำ
อ๋อใช่เพราะว่า เขาน่ะเป็นพระกับชาติมาเกิด ถ้าเขาบวชน่ะบุญกุศลน่ะมันจะมากจะมายนะคนเป็นแม่น่ะยิ่งได้บุญ
แต่ ไอ้วันเนี่ย มันต้องคอยเลี้ยงน้องมันนะ
เอานะ เราน่ะเป็นแม่ เราน่ะก็ต้องให้ลูกน่ะบวชบุญกุศลมันจะได้มากมายเพราะชาติที่แล้วน่ะเขาเป็นพระ ให้เขาชาติเนี้ยให้เขาบวชน่ะบุญน่ะมันจะได้ยาวไปอีกเลย ใช่พอบุญยาวใช่ไหมพ่อแม่นะทำมาค้าขายก็เจริญเจริญทำมาค้าขึ้นมีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาในชีวิตนะ เราเป็นแม่น่ะเราห้ามเขาไม่ได้หรอกมันเป็นชีวิตของเขายิ่งห้ามยิ่งบาปยิ่งตกต่ำไม่เจริญ
ไม่น่าเลยแม่ไอ้ไฮโลที่ฉันไปเล่นมานะฉันหมดตัวเลยมันเป็นเพราะ อย่างนี้แม่เลยแม่
ก็ข้าบอกแล้วไม่เชื่อว่าไอ้วันน่ะมันเป็นพระมาเกิด
แม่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 ดูดูดูตายฉันขนลุกหมดแล้วแม่ เฮ้ย โอ๊ยหมอ แต่ฉันไม่มีเงินบวชหรอกนะ
โอ้ยแม่คุณ บวชเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้เงินสักแดงเดียวพระท่านก็บวชให้
แต่ผมไม่อยากบวชเนี่ยครับ ถ้าผมบวชแล้วใครจะดูแลน้อง
เออใช่ถ้าไอ้วันมันบวชใครจะดูแลน้องๆมึงวะ
เราเป็นแม่นะเราอย่าไปห้ามสิถ้าห้ามแล้วเดี๋ยวเราตกต่ำนะ
เออใช่ ไอ้วัน มึงไม่อยากให้กูเจริญหรือไงฮะ ไอ้ลูกคนนี้นี่
แล้วเองไม่อยากให้แม่เจริญเลยไอ้วัน
เออใช่มึงไม่อยากให้กูเจริญเหรอวะฮะไอ้วัน
ไม่ครับก็วันเป็นห่วงน้องนี่ครับ
โอ้โหมึงอะไรอีลำยอง วันวันเราแต่กินเหล้าเล่นไพ่มันก็ต้องเป็นห่วงมึงนะสิ
อ่ะ ฉันจะกินเหล้าให้มันน้อยๆเล่นไพ่ให้มันน้อยๆอันเนี้ยเนี่ยฉันสาบานต่อหน้าพระเลยเนี่ย
แน่ใจนะมึงพูดต่อหน้าพระเลยนะ
แน่สิแม่ สาบานต่อหน้าพระเลยเนี่ยขังเดียว วันลูกแม่นะจะเล่นไพ่มันน้อยๆกินเหล้าให้มันน้อยๆเลยนะสาบานเลยนะเพียง
อีลำยองมึงพูดอะไรออกมามึงกลับคำไม่ได้นะมึงสาบานต่อหน้าพระเนี่ยถ้ามึงกลับคำนะพระจะลงโทษมึง10 ภพ 10 ชาติเลยนะ
โอ้ยแม่สาบานแล้วนี่ไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่าให้ไอ้วันน่ะมันบวชแล้วกันครอบครัวน่ะจะได้เจริญรุ่งเรืองทั้งแม่ทั้งยาย งั้นเอาตามนี้แล้วกันนะยายแล
ฉันไปก่อนนะจ๊ะจะได้ไปเตรียมของลาดีจ้ะ
โอ้ยขอให้บุญกุศลนี้ส่งผลให้ถึงแม่ถึงยายถึงครอบครัวนะไอ้วันถึงลูกด้วยนะสาธุค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยนะ
ไอ้วัน มึงไม่ต้องมาอิดอ่อนเลยนะ
ขอให้เจริญเจริญเจริญไปโชคดีโชคดี
ยังไงอะพรุ่งนี้มึงก็ต้องบวชมึงต้องบวชเลยแม่ ฉันอยากให้มันอะ บวชพรุ่งนี้เลย
ไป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 
โชคดีโชคดี
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
โชคดี สาธุเจริญรุ่งเรืองกันนะ
ไปไปอ้อยมันร้อง
ฉันลานะจ๊ะ
เจริญโชคดี โชคดี
หลวงพ่อขอรับ วันนี้ลูกรู้ว่าลูกทำผิดศีลข้อมุสา แต่ลูกจำเป็นต้องทำ เนื่องจากให้เด็กคนนึงได้พ้นจากตม ลูกขอน้อมรับผิดนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวด้วยเถิด สาธุ
อันพระคุณแม่นับคณา
แม่คะ ใคร วันเองครับ วันเฉลิมลูกแม่ไงครับ ลูก แม่กินน้ำหน่อยนะครับ แม่จะได้สดชื่น
รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา
แม่กินอีกนิดนะครับ
ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป
แม่ อีกนิดนึงครับ
ไม่ต้องกอดกัน ทุกวันนี้เหมือนใครๆ ก็อบอุ่นใจ แค่เพียงว่าใจเรามีกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ม
เป็นไงบ้างวะไอ้วัน
ี อย่างใครๆก็ไม่สำคัญ
กลิ่นน้ำเลือดน้ำหนองขนาดนี้ เอ็งทนเขาไปได้ไงวะ
ขอให้รู้ว่าฉัน
ต่อให้ยิ่งกว่าน้ำเลือดน้ำหนองผมก็ทนได้ครับ
มีเธอก็พอ
เพราะผู้หญิงตรงหน้าเนี่ยก็คือแม่ของผม
ว่าฉัน โชคดีที่มีเธอ
วันลูก ทำอะไรเสร็จแล้วฟอกสบู่ฟอกแฟบให้ดีนะเชื้อโรคทั้งนั้น
และขอเกิดมาเจอกับเธออย่างนี้ทุกชาติไป อยากจะทดแทน
ตาก็ดีทำไมเป็นอย่างนี้
โอ๊ย มึงก็เบาๆหน่อยสิ
อีนี่โวกเวกโวยวายมึงก็เอานมให้มันกินสิ
ก็มันกินจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
นมหมดมึงก็เอานมมึงให้มันกินสิ
โอ๊ย ไม่เอาหรอกแม่ เจ็บจะตาย
เฮ้อพอเอานมให้ลูกกินมึงบอกเจ็บเจ็บเจ็บแต่พอมึงให้มันเกิดมาเนี่ยมึงไม่เห็นบ่นเจ็บมึงล่ะดูสินะนั่งกันหน้าสลอนสี่คนนะ
เลี้ยงไม่ไหวก็ไม่ต้องเลี้ยงสิแม่
มึงอย่ามาพูดช่วยๆนะลูกในไส้มึงทั้งนั้น
ฉันเลี้ยงเองก็ได้จ้ะ
เลี้ยงได้แต่ค่านมค่าข้าวมึงจะเอาที่ไหนมา กูถามมึงหน่อยสิ
ก็หาผัวใหม่สิแม่
กูไม่รู้จะเอาคำไหนมาด่ามึงจริงเลย
แม่ ก็แม่เป็นคนสอนฉันเองนี่ว่าคนที่อีลำยองเนี่ยว่าไม่ต้องเกิดมาไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรผู้ชายโง่ๆเนี่ยมีที่เต็มโลก
มันก็มีแต่ผู้ชายโง่ๆนี่แหละผู้ชายดีๆที่ไหนเขาจะมาเอามึงกูจะคอยดูสิมันจะมีผู้ชายที่ไหนมาเอามึง
แม่คอยดูแล้วกัน
ตาก็ดีแต่ใจเธอมันเสีย
เป็นไงเลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก
โอ๊ย ก็ดูมันสิเนี่ยร้องไห้น่ารำคาญจะตายอยู่แล้ว
เอานี่
ร้องร้องไอ้จุก
เอาไป
อะไรแม่
ยาจีนของซินแส ที่อยู่บ้านสวนนี่ไง แม่อุตส่าห์ไปบ้านสวนเอามาให้เองเชียวนะ แกบอกว่าเหล้าเนี่ยเอาไปดองกินดีนะกินวันละนิดวันละหน่อยวันละเป๊กสองเป๊ก ไม่ต้องมากผิวเองเนี่ยจะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลสวยสดงดงาม ลูกสะใภ้แกน่ะกินแล้วนะโอ้โหผิวเปล่งปลั่งเพราะยาดองนี่แหละเองกินผัวจะได้ชอบด้วยรักได้หลง
โธ่แม่ แม่ดูสิเนี่ยท้องฉันน่ะบวมตุ้ยขนาดเนี้ยเนี่ยผัวมันจะมารักจะมาหลงอะไรของฉันแล้วเนี่ย
โอ้ยเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่เนี่ยไปหาหมอเอายามาประคบน้ำเกลือให้เอง เองประคบแล้วนี่นะพุงเองเนี่ยก็จะลดมดลูกก็จะเข้าอู่เร็วและถ้าอยู่ไปนานๆนะท้องเองเนี่ยจะแบนราบไม่มีรอยเลยนะไม่มีรอยไม่มีลายแต่แพงเลยนะเองก็ให้ผัวเองออกแล้วกัน
อะ แล้วไอ้ห่อเนี่ยนะแม่ห่อเท่าไหร่ล่ะ
50 บาท
โอ้ย แพง
เอาของดีนะอุตส่าห์เอามาให้เองเนี่ย เองเนี่ยไปเก็บกับผัว100เอากำไร50 บาทให้แม่ค่าเดินเว้ย
โอ๊ย มึงก็บอกไปสิหยุดแล้ว โอ๊ยมึงแหกปากร้องทั้งวันแล้วเนี่ย
โอ้ย
จุดจบเธอคงจะไปไม่สวย